นี่ครับผม วันนี้เรามีเมนูส้มตำครับพี่น้อง กับปิ้งไก่เนาะครับผม อันนี้เป็นปิ้งโครงไก่เนาะครับผม มีอยู่สองปิ้งพี่น้อง อันปิ้งโครงไก่นี่ครับผม นี่ครับผม ส้มตำของเฮาพี่น้อง อันนี้ใส่บักพริกแห้งประมาณ 15 เม็ดเด้พี่น้อง มามาครับผม ใส่กันเลยครับผม วันนี้มีช้อนนะครับผม โซยกันเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆ เด้อเนี่ยพี่น้อง ใส่เลยครับผม บายเผ็ด นั่น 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 เอาแล้ว เอาแล้ว ห่วย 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 สะอึกอีหลี ห่วย สะอึกอีหลีได้ปะเนี่ยพี่น้อง บ่ได้ใส่ตัวแสดงแทน ใส่มือก่อน ใส่เลย ใส่เลย โอ้ เข้ากันอยู่พี่น้อง ปิ้งไก่หวานจังหน่อยเนาะพี่น้อง กับส้มตำเผ็ดๆ ปะเนี่ย ไก่บ่ทันเลย <laughs> ไก่ยังมีชีวิตอยู่ ใส่เลยพี่น้อง โอ้ แซ่บบักคักพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย